สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
มัมมัมมัมกำลังอร็ดอร่อยกับอาหารเลิศรสที่พี่ๆชาวสวนสัตว์เชียงใหม่นำมาให้หม่ำทุกวัน สำราญอุรา เชิญท่านผู้ใจบุญรักสัตว์ทุกท่านมาดูอะไรเขียวๆกันดีกว่า แล้วท่านจะเจอกับสัตว์โลกผู้น่ารัก อีกัวน่านั่นเอง นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญท่านไปชมพฤติกรรมที่น่ารักของอีกัวน่าที่เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่ จรัญชัยวงศ์รายงาน
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ